ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda กรุงเทพรามคำแหงนะครับ วันนี้มีการลงนามโครงการ One Dealer One College หนึ่งร้านสร้างสรรค์หนึ่งสถาบันสร้างสังคมครับ ระหว่างไทย Honda จำกัดกับคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป้าหมายคือขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนาบุคลากรอาชีวะที่มีคุณภาพ ให้สอดคล้องกับภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพครู บุคลากรทางการศึกษา ทักษะด้านยานยนต์ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ส่งต่อความรู้วิชาการให้กับสถานอาชีวศึกษาทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยริเริ่มมาตั้งแต่ปี หกสี่ นะฮะ และถือว่าประสบความสำเร็จจากทุกภาคส่วน ครั้งนี้ก็เป็นการขยายให้มันครอบคลุมมากขึ้น โดยเพิ่มจำนวนการอบรม ให้ความรู้จากสถานศึกษาในโครงการเดิมทีเนี่ยมี สามร้อยสามสิบแปด แห่ง ปีนี้เพิ่มมาเป็น สามร้อยแปดสิบเก้า แห่ง เสริมสร้างทักษะขับขี่ปลอดภัยให้นักเรียนอาชีวะผ่านโครงการความปลอดภัยทางถนนเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ